เป็นป่าสงวน
เป็นป่าสงวน
ก็จะดี เพราะข้างบนนั้นเขาจะไม่มาทำ เพราะถ้าทิ้งเอาไว้ ประชาชนก็ต้องค่อยๆขึ้น เวลาประชาชนเพิ่มขึ้น ก็จะต้องขึ้น วันนี้เราทำไอ้นี่เพื่อให้ประชาชนเพิ่ม ก็ที่ของเขาจะมีพอ ก็ได้กินมากกว่า ปลูกข้าวไม่ต้องมี 50 ไร่ มีเพียง 20 ไร่ก็กินแล้ว ทฤษฎีใหม่ 10 ไร่ก็พอ ทำนา ถ้าทำนาครอบครัวหนึ่ง 5 ไร่ 5 ไร่
จะไม่ใช้ปุ๋ยมาก
ไม่ใส่ปุ๋ยมาก
ต้องใช้ทุนนะ
ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้
แนวปลูกก็ใหม่หมดเนี่ย
ใช้
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง ก็ถือว่ามื้อนี้มาพบกันในยามเที่ยงๆ พี่น้อง หลังจากที่บ่าวสมจิตขึ้นงายกินข้าวเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็ถือว่ามานั่งอัดคลิปหรือว่าถ่ายคลิปทักทายสบายดีท่านผู้ชมเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดอากาศทางฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ทางฝั่งลาวก็ช่วงนี้ก็กลับมาแดดอีกแล้วพี่น้อง คิดว่าสิมีพายุเข้า เพราะว่า 3-4 วันก่อนหาพายุเข้าเวียดนามกะคองคอยเนาะพี่น้อง เพื่อว่าจะได้ดำนา เพราะว่าหลายคนเฮ็ดนาก็ยากยาก เป็นแปดสองหน ก็เลยทำนาค่อนข้างจะยาก แต่ไผที่ว่ามีอันคลองชลประทาน หรือว่ามีน้ำห้วยอยู่แคมนากะดูดขึ้นใช้กะสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้อง แต่ถ้าว่าไผบ่มีห้วยอยู่แคมไฮ่แคมนากะยังบ่ทันแล้ว บางคนกะกาบังฮอดบ่ได้ดำ เพราะว่าแถวเขตบ้านบ่าวสมจิตเนี่ย นาก็เป็นนาที่อันส่วนหลายจะเป็นนาโคก บ่ค่อยมีฝายมีหยังเนาะพี่น้อง เป็นนาที่อาศัยพึ่งพาธรรมชาตินั่นแหละ เพราะว่าอยู่ในเขตนอก แต่ละปีก็พอได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าฝนตกแฮงจักมื้อหนึ่งนี่ น้ำมันสิขัง น้ำมันสิบ่ซึมไว การทำไร่ทำนานี่ก็คิดเห็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนาะพี่น้อง ถือว่าเพิ่นเบิ่งแยงดูแลประชาชนคนไทยแท้ๆ ถือว่าเห็นจากข่าวๆ หลายๆ เนาะพี่น้อง ที่อันสมจิตกาเคยติดตามตั้งแต่ยังน้อยๆ จนใหญ่จนโตปัจจุบันนี้ เกี่ยวกับข่าวพระราชสำนักเนาะ ที่ว่าพระองค์เพิ่นได้เคยลงไปวางโครงการต่างๆ หรือว่าไปเปิดโครงการต่างๆ อยู่ฝั่งไทย บ่ว่าจะเป็นโครงการกักเก็บน้ำ หรือว่าคลองชลประทาน หรือว่าเขื่อนใหญ่ๆ แล้วก็คุ้นหูก็คือเขื่อนภูมิพลเนาะพี่น้อง สมจิตก็เคยได้ยินตลอดเนาะ เขื่อนนี้เนาะพี่น้อง เป็นเขื่อนของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ก็ถือว่าคือเก่าพี่น้อง เข้ามามื้อนี้ก็ก่อนสิเข้าไปเบิ่งเนื้อหาสาระของคลิป ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้กำลังใจบ่าวสมจิต อันที่กว่านั้นก็คืออย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้บ่าวสมจิตเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณล่วงหน้า สำหรับมื้อนี้บ่าวสมจิตกะสิมาเว้าเรื่องพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนาะพี่น้อง ถ้าสมจิตพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะพี่น้อง เพราะว่าคำศัพท์มันกันค่อนข้างจะยากเนาะพี่น้อง กะชื่อเพิ่นกะถือว่ายาวพอสมควร สมจิตกะจื่อได้เป็นบางช่วงบางตอน แต่กะสมจิตกะอาจจะบ่ อย่ามันผิดพลาดเนาะพี่น้อง กะถ้าว่า FC คนใดที่ฮู้ชื่อเต็มเพิ่นกะสามารถคอมเมนต์บอกบ่าวสมจิตได้พี่น้อง ถือว่าเป็นบทเรียนความรู้ใหม่ๆ ของบ่าวสมจิต กะสำหรับมื้อนี้บ่าวสมจิตกะสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งคลิปของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่เพิ่นเคยข้ามมาลาว ถือว่าคลิปดังกล่าวกะบ่าวสมจิตได้รับข้อมูลจาก FC ที่เพิ่นส่งมาให้บ่าวสมจิตเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นกะเขียนว่า บ่าวสมจิตเอ้ย ว่านายหลวงรัชกาลที่ 9 เพิ่นกะเคยไปช่วยเหลือพี่น้องฝั่งลาวเด้อ ว่าให้สมจิตเบิ่งคลิปนี้ สมจิตสิเข้าใจว่า กาลครั้งหนึ่งนายหลวงรัชกาลที่ 9 ของไทย เพิ่นเคยไปช่วยเหลือหยังแน่ให้กับพี่น้องประชาชนลาวเนาะ ก็ถือว่าหัวข้อคลิปที่สมจิตอยากนำเอามานำเสนอ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จเยือน สปป ลาว วางโครงการอ่างเก็บน้ำให้ชาวลาวในเมื่อปี พ.ศ. 2537 ก็ถือว่าจากนั้นมาถึงทุกวันนี้ก็ตกอยู่ 29 ปีพี่น้อง ก็ถือว่าดนละ บ่าวสมจิตก็จักเกิดแล้วบ่ตอนนั้น อาจจะเกิดปีนั้นแหละ สมจิตก็สิเข้า 30 ปีนี้แหละพี่น้อง ก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าคลิปนี้สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง แล้วจั่งมาโอ้ลมกันในท้ายคลิปว่ามีเนื้อหาแบบใดแน่เนาะ
ในบริเวณศูนย์จะมีการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่างเป็นทางการเป็นเวลา 2 วัน
นี่
วันนี้เวลา 10 นาฬิกา 5 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงจังหวัดหนองคาย ทรงเปิดสะพานข้ามแม่น้ำโขงหนองคายเวียงจันทน์
โอ้
หรือสะพานมิตรภาพ ซึ่งเชื่อมระหว่างบ้านจอมมณี อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย กับท่านาแล้ง แขวงเวียงจันทน์
เป็นสะพานข้ามโขงแห่งแรก
ร่วมกับนายหนูฮัก พูลสวรรค์ ประธานประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ตอนนั้นท่านหนูฮัก พูลสวรรค์
จากความร่วมมือของรัฐบาลไทย ลาว และออสเตรเลีย ทำให้สะพานมิตรภาพก่อกำเนิดขึ้นอย่างเป็นรูปเป็นร่าง เมื่อปี 2534 ทั้งนี้เพื่ออำนวยประโยชน์ในด้านการคมนาคมขนส่ง อันจะส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ การค้า และสังคมระหว่างประเทศไทยและลาว โดยก่อสร้างเป็นสะพานคอนกรีตอัดแรงเสริมเหล็ก มีความยาว 1,174 เมตร ประกอบด้วยทางเดินรถสองช่องทาง และมีทางเดินสองข้าง ตรงแนวกลางสะพานมีการออกแบบสำหรับติดตั้งรางรถไฟในอนาคต และมีช่องเปลี่ยนการจราจรด้านซ้ายเป็นขวาที่ประเทศลาว
ถือว่าเพิ่นก็
ภายหลังจากที่ทรง
เป็นบุคคลสำคัญเนาะพี่น้อง เป็นกษัตริย์ของพี่น้องชาวไทย และก็ยังเป็นผู้ริเริ่มโครงการต่างๆ อยู่ประเทศไทย
รถยนต์พระที่นั่ง
จากที่สมจิตได้เคยดูข่าวๆ พระราชสำนักตอน
จากนั้นประธานประเทศกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินยังหอคำอันเป็นที่ประทับ ซึ่งรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจัดถวาย ในระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินเยือนอย่างเป็นทางการ หอคำแห่งนี้ใช้สำหรับเป็นบ้านพักอาคันตุกะในระดับประมุขของประเทศที่เดินทางมาเยือนเท่านั้น ต่อมาในตอนบ่าย ประธานประเทศได้นำเสด็จพระราชดำเนินยังศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซั้ว ซึ่งตั้งอยู่ที่หลัก 22 เมืองนาทรายทอง แขวงกำแพง นครเวียงจันทน์ ทรงเปิดอาคารที่ทำการสำนักงานของโครงการ ร่วมกับนายหนูฮัก พูลสวรรค์ ประธานประเทศ ศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตร เกิดขึ้นสืบเนื่องจากนายไกรสร พรหมวิหาร อดีตประธานประเทศ ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทาน ภายหลังจากที่ได้เดินทางไปเยือนประเทศไทย
โอ้
และได้เยี่ยมชมกิจการของศูนย์ศึกษาการพัฒนา อันเนื่องมาจาก
ประธานประเทศ ท่านไกรสร
ที่ทรงตั้งขึ้นในภูมิภาคต่างๆ ของประเทศ
เคยประกาศ
ทั้งนี้เพื่อให้เป็นศูนย์ช่วยเหลือในการพัฒนาชนบทและการเกษตร
ประกาบทูลเนาะพี่น้อง สมจิตก็เว้าขัดๆ ข้องๆ เนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นคำศัพท์ที่
อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
บางคำก็ค่อนข้างเว้ายาก
ได้รับสนองพระราชดำริมาดำเนินการศึกษา และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะด้านดิน น้ำ และพันธุ์พืชต่างๆ
เพิ่นแนะนำ
เพื่อนำไปสาธิตให้กับราษฎรนำไปปฏิบัติได้ โดยภายในบริเวณศูนย์จะมีการทำแปลงสาธิตด้านการเกษตร การประมง ควบคู่กับการเลี้ยงสัตว์ ในรูปการเกษตรแบบผสมผสาน และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งจะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอีกทางหนึ่ง ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินมาในวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงปลูกต้นคูน ร่วมกับนายหนูฮัก พูลสวรรค์ ประธานประเทศ
ยังอยู่บ่เนาะต้นคูนนี่เนาะ สมจิตก็บ่ค่อยได้ขึ้นเวียงจันทน์พี่น้อง ก็เลยบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นก็เคยมาเนาะพี่น้อง ก็อยู่คนละแขวง อยู่ภาคกลางของลาวนี่พี่น้อง
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
อยากไปเบิ่งต้นคูนที่เพิ่นปลูกเด้ ใหญ่แล้วบ่
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ภายในอาคาร พร้อมด้วยภริยาประธานประเทศ เพื่อทอดพระเนตรงานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านต่างๆ อาทิกิจกรรมผ้าไหม สิ่งทอ เครื่องจักสาน โอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับภริยาประธานประเทศ ถึงความงดงามของงานฝีมือหัตถกรรม
อ๋อ
ซึ่งเป็นงานฝีมือที่แม่บ้านใช้เวลาในยามว่างประดิษฐ์งานฝีมือต่างๆ เช่นการทอผ้าขิด ผ้าจก ผ้าแพรวา หรือผ้าเชิง มานานับศตวรรษ ในระหว่างที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทอดพระเนตรงานฝีมือหัตถกรรมอยู่นั้น นายสมสวัสดิ์ เล่งสวัสดิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้กราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเชิญประธานประเทศไปยังบริเวณพื้นที่ที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยซอน ซึ่งทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้น เพื่อใช้กักเก็บน้ำในโครงการและหมู่บ้านบริเวณโดยรอบ โดยอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นเขื่อนดิน เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะมีความจุน้ำประมาณ 3,800,000 ลูกบาศก์เมตร เนื่องจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมในลาวส่วนใหญ่จะอาศัยน้ำจากธรรมชาติ
ใช่
ทำให้มีปัญหาในเรื่องความไม่แน่นอนของผลผลิต การพัฒนาแหล่งน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้ทำการสำรวจและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยซอนและห้วยซัวขึ้น ซึ่งจะอำนวยประโยชน์ให้กับพื้นที่ในโครงการ
เพิ่นข้ามมาลาวครั้งนี้ เพิ่นเสด็จข้ามมาลาวครั้งนี้ก็มีความสำคัญมากพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นได้มาสำรวจพื้นที่เพื่อวางโครงการอ่างเก็บน้ำให้พี่น้องประชาชนลาวใน
ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งกับนายหนูฮัก พูลสวรรค์ ประธานประเทศ
ในเขตนี้พี่น้อง
ถึงผลของการสร้างเขื่อนว่า จะทำให้สามารถปลูกข้าวได้ผลผลิตมากขึ้น
เดี๋ยวนี้เป็นป่าสงวน เดี๋ยวนี้เป็นป่าสงวน
อันนี้
เป็นป่าสงวน
เป็นป่าสงวน
ก็จะดีก็ข้างบนนั่นเขาจะมาทำ แล้วถ้าทิ้งเอาไว้ ประชาชนก็ต้องค่อยๆขึ้น เวลาประชาชนเพิ่มขึ้น ก็จะต้องขึ้น วันนี้เราทำไอ้นี่เพื่อให้ประชาชนเพิ่ม ก็ที่ของเขาก็จะมีพอ ก็ได้กินมากกว่า ปลูกข้าวไม่ต้องมี 50 ไร่ มีเพียง 20 ไร่ก็กินแล้ว ทฤษฎีใหม่ 10 ไร่ก็พอ
10 ไร่ก็พอปลูกข้าว
ทำนา ถ้าทำนาครอบครัวหนึ่ง 5 ไร่
5 ไร่
5 ไร่
จะไม่ใช้ปุ๋ยมาก
ไม่ใส่ปุ๋ยมาก
ต้องใช้ฝุ่นนะ
ไม่ต้องใช้
เนี่ยปลูกก็ไม่หมดเนี่ย
ใช้ปุ๋ยธรรมชาติ
ธรรมชาติ
พี่น้อง หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้ FC มีความรู้สึกจั่งใดพี่น้อง สำหรับบ่าวสมจิตก็ถือว่า ดีใจเนาะพี่น้อง ที่กาลครั้งหนึ่งมีนายหลวงรัชกาลที่ 9 เพิ่นได้ข้ามมาประเทศลาว ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วพี่น้อง เพิ่นได้เสด็จข้ามมาเปิดขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งแรก แห่งทำอิด มาตามการกราบทูลของประธานไกสอน พรหมวิหาร ที่เพิ่นเคยไปเยือนประเทศไทยในครั้งนั้น เพื่อมาแนะนำแผนในการสาธิตการวางโครงการอ่างกักเก็บน้ำ แล้วก็มาศึกษาเกี่ยวกับดินเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ฝั่งลาว ในสมัยนั้นตั้งแต่เนาะพี่น้อง 20 ปีคืนหลัง ส่วนหลายมีแต่อาศัยฝนฟ้าอากาศจากธรรมชาติล่ะพี่น้อง น้ำในการทำไร่ทำนาล่ะ เพิ่นก็มาช่วงนั้นเนาะพี่น้อง ถือว่าหลายๆ อย่างละ ถือว่าเพิ่นข้ามมาเพิ่นก็แบ่งปันบทเรียน แต่ว่ามีแนวคิดริเริ่มในการทำการเกษตรในช่วงนั้น เพราะว่าอยู่ฝั่งไทยก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่เป็นต้นแบบปัจจุบันนี้ ที่ว่าเป็นประเทศสีเขียวเนาะพี่น้อง เพราะว่าประเทศไทยนี่ส่วนหลายมีแต่ต้นไม้หลายอีหลีพี่น้อง เคยถาม FC เนาะ เมื่อก่อนกะประเทศไทยกะเคยแห้งแล้งเนาะพี่น้อง เพิ่นกะริเริ่มจากโครงการพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แต่ว่าเพิ่นกะให้ประชาชนปลูกต้นไม้ แล้วกะสร้างคลองชลประทาน แล้วกะสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำทั้งสองฤดู ฤดูแล้งและฤดูฝน ถือว่าเป็นมิตรหมายอันสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์เนาะพี่น้อง ที่เพิ่นได้เคยมาเยือนฝั่งลาว เพื่อเพิ่มทวีความสามัคคีฮักแพงแบ่งปันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้ก็ถือว่าลาวกับไทยก็ไปมาหาสู่ ไปพู้นกินปลา มาพี้กินข้าวเนาะพี่น้อง อาจจะมีผลพวงมาจากระดับการนำขั้นสูง เพิ่นก็ไปมาหาสู่เนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้ความฮักความแพงของประชาชนก็นับมื้อยิ่งๆ ขึ้นไปเนาะพี่น้อง เอา ก็สิมีประมาณนี้พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้สมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก็ถ้าสมจิตพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ พี่น้อง สมจิตก็แค่อยากมานำเสนอเรื่องราวดีๆ ในอดีตระหว่างไทยและก็ลาวเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สมจิตก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้อง ก็ขอให้พร FC ทุกท่านทุกคน ให้มีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน สุดท้ายขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี